สวัสดีครับ大家好今天我们来学个汉字วันนี้เราจะมาเรียนอักษรจีนตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตัวนี้ครับ มาลองดูว่าตัวอะไรครับ คือคำว่า 水是为水第三声เสียงสามครับ水แปลว่า น้ำ水แปลน้ำนะครับนะเรามาดูว่าพินเขียนไงนะครับ ลำดับขีดตัวนี้เอ่อพินคือเขียนนี้ลำดับขีดเขียนนี้ครับ e r 三四ทั้งหมดสี่ขีดนะครับ เราลองดูประโยคหนึ่งนะครับ ประโยคนี้น่าจะ เป็นประโยคที่เข้าใจความหมาย ได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ 水แปลว่าน้ำครับ รั่วรั่วตัวนี้ปลาตกลงมาครับ水落ก็คือน้ำตกลงมาครับ น้ำรั่ว水落石ตัวนี้คือ石头ครับคือแปลว่าก้อนหินครับ ชูชูแปลว่า ออกครับ水落石出水落石出水落石出ตัวนี้จะแปลว่าอะไรดีครับอ่าลองมาดูนะครับ พินเขียนนี้ครับ ลองคิดดูคำตอบดูนะครับ水แปลว่าน้ำ รั่วตัวนี้แปลว่าตกลงมาครับ ก็คือน้ำหยดนั่นเองน้ำหยด น้ำตก น้ำน้ำที่หยดลงมาครับฉือคือก้อนหินชูแปลว่าออกครับ ตัวนี้ภาษาไทยเนี่ยเราจะแปลว่า水落石出จะแปลว่าน้ำตกลงหิน หินก็เป็นไงครับ หินก็ก่อนนะครับ หินหินก็คือเป็นรูนะครับก่อน อีกทีนะครับ水落石出เรามาดูอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับประโยคนึงเกี่ยวกับน้ำนะครับ ประโยคนี้ครับ เจ้าแปลว่านี่ครับ เจียนตัวนี้เป็นลักษณะนาม เจ้อเจียนคือชุดนี้นะครับ ลักษณะของเสื้อ 衣服衣服แปลว่า เสื้อครับ这件衣服ก็คือเสื้อชุดนี้นะครับ这件衣服สี่ตัวนี้สี่คือการซักล้างครับ หรือแปลว่าล้างสี่ สี่แปลว่าซักล้าง จีแปลว่ากี่ครับ 水แปลว่าน้ำ 洗几水ก็เป็น洗几水洗几水ก็เป็นครับ洗几水ก็คือล้างกี่น้ำ也不变色เปลี่ยนแปลว่าเปลี่ยนครับ色แปลว่าสี颜色的色นะครับอ่ะลองดูนะครับ洗几水也不变色洗几水也不变色อ่ะลองดูทั้งประโยคนะครับ这件衣服เสื้อชุดนี้洗几水也不变色ก็คือซักกี่น้ำก็ไม่เปลี่ยนสีครับลองดูว่าพินเขียนไงนะครับเจ้าแปลว่านี่ครับเจียนเป็นลักษณะนามของชุดของเสื้อนี่เองครับ衣服ก็คือเสื้อสี่แปลว่าล้างครับจีแปลว่ากี่水แปลว่าน้ำครับเหย่ก็ปู้เวลารวมกับเสียงสี่เราอ่านเป็นปูเปี้ยนไม่เปลี่ยนปูเปี้ยนเซอร์ก็คือไม่เปลี่ยนสีก็คือสีไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนี่ครับนะอ่าลองดูครับเสร็จแล้วลองตอบคำถามดูนะครับว่าวันนี้เรียนเข้าใจหรือเปล่าครับประโยคแรกคำถามที่หนึ่งครับนี่นะครับ水落石出水落石出ตรงนี้แปลว่าอะไรครับแล้วก็อันที่ประโยคที่สองครับ这件衣服这件衣服แล้วก็ประโยคที่สามครับ洗几水也不变色洗几水也不变色เสร็จแล้วลองตอบคำถามลงในคอมเมนต์นะครับว่าเข้าใจหรือเปล่าครับแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับ谢谢大家再见。